โอ้ยเสียว เสียวไส้ ทำงานชั้น 5 นะคะวันนี้ อ้าว มีคนมาทำความสะอาดกระจกด้วยนะคะ โอ้ย เป็นคนที่กลัวความสูงมากนะคะ แต่ว่ามันก็มีอะไรที่แบบว่าดึงดูดเราท้าทายเราให้เราเอื้อมมือไปหา ใส่ถุงมือนะคะทุกคนกลัวจะแบบจับโทรศัพท์ลื่นลงมากเลยอะ่ะ ขออนุญาตนะ วันนี้ทำชั้น 5 นะคะ เขาไม่เห็นเราหรอกก็ใส่หูฟังด้วย ทุกคนดู อันนี้เป็นดอกของเขาไหมคะ โอ้ยเสียว โอ้ยหัวเข่าสั่น <laughs> หัวเข่าสั่น เห็นความสูงแล้วหัวเข่าสั่น ใจไอ้ท้องปั่นป่วนไปหมดเลย หัวเข่าก็สั่น โอ้ยสั่นทุกคน เพิ่งรู้ตัวเองนะคะ ยิ่งแก่ตัวไปยิ่งแบบเหมือนว่าตัวเองอะกลัวความสูงมากเลย แต่ก่อนไม่เป็นนะคะ ปีนต้นไม้สูงๆนี่คือชิลมากตอนเด็กๆเนาะ พอแก่ตัวมาหน่อยนี่ เห็นอะไรสูงๆคือหัวเข่าสั่นท้องไส้ปั่นป่วนนะคะ ไม่มีแรงนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นดอกเขานะคะ ขออนุญาตเด็ดใบ ขออนุญาตเด็ดอันหนึ่งนะ เด็ดได้ไหมไม่ต้องเด็ดหรอก สวยมากทุกคน โอ้ยหัวเข่าฉันสั่นโอ้ยไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว ต้นน้องสูงมากนะคะ ถ้าขึ้นไปชั้น 6หรือชั้น 6ก็จะเห็นยอดนะคะ เห็นมองลงมาก็จะเห็นยอดเขา ถ้าขึ้นไปชั้น 7ก็คือไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ช่ออยู่ชั้น 5 นะคะ สวยมาก มีบ้านนกด้วยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะช่อค่ะ ขออนุญาตนั่งก่อน โอ้ วันนี้ได้หลายชั้นมากเลยนะคะ ได้ชั้น 3 ชั้น 5 ชั้น 6 แล้วก็ตึกใหม่นะคะ ก็คือวิ่ง <laughs> แต่มีกำลังวิ่งมากวันนี้เพราะว่าเมื่อวานได้ของแซ่บแต่ของอร่อยกินค่ะทุกคนเมื่อวานไปในเมืองเนาะแล้วไปเจอกล่องทุเรียน เหมือนเขาเพิ่งเอามาลงทุกคนโชคดีมาก กล่องละ310 โครนก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,025 บาทนะคะ ก็ได้มา3พูนะคะทุกคน โอ้ย <laughs> สงสารตัวเองนะ คือพอซื้อปุ๊บช่อก็ต้องห่อดีๆอะทุกคน คือแบบเอามาแบบกล่องแบบนั้นอะคือซื้อออกจากร้านค้าแล้วมาใส่กระเป๋าอะมันมีกลิ่นนะทุกคน แล้วเราขึ้นรถ spårvagn เขาเรียกอะไร รถไฟอะค่ะ ไปถึงบ้านกว่าจะถึงบ้านก็หกป้ายอย่างเงี้ย ก็สงสารคนใน spårvagn สงสารคนในรถไฟด้วยนะคะช่อก็ไปซื้อซ่อพอซื้อทุเรียนเสร็จก็ไปซื้อถุงนะคะ มาห่ออีก 4 ชั้นนะคะ พอไปถึงบ้านปุ๊บไม่ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านไม่ได้ เอาทุเรียนขึ้นบ้านไม่ได้พ่อบ้านบ้านไหนเป็นเหมือนช่อบ้างคะเขาน่ะเป็นแฟนช่อจะเป็นคนที่แบบว่า กินได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกแกงหน่อไม้ปลาร้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาให้กินหมดเขาไม่เคยห้ามกินในให้กินในบ้านนะคะเขาไม่เคยห้ามนะคะ แต่เขาขออย่างเดียวคือทุเรียนเขาบอกว่าห้ามเอามาในห้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือชอบบอกว่าปลาหมึกอะมันเหม็นกว่าทุเรียนนะเขาบอกว่ามันคนละ smell นะคะ ก็คือกลิ่นมันต่างกันออกไป คือนางกลัวทุกคนเมื่อ 2 หรือ 3 ปีที่แล้วนะคะ ที่มันมีข่าวที่เมืองสต็อกโฮล์มนะคะ คือคนเอเชียน่ะเอาทุเรียนไปกินที่ทำงาน แล้วทีเนี้ยคนที่เขาไม่เคยกินและไม่เคยได้กลิ่นทุเรียนอ่ะเขาคิดว่าแก๊สรั่วนะคะ ใครที่อยู่ประเทศสวีเดนจะได้เห็นข่าวนี้ คือเขาก็โทรตาม ambulance นะคะรถพยาบาล โทรตามตำรวจโทร <laughs> ทุกอย่างมาเต็มเลยนะคะก็บอกเปล่ามันเป็นกลิ่นทุเรียนนะคะ แฟนช่อก็เลยกลัวนะคะ คือหนึ่งช่อเข้าใจนางแหละคือกลิ่นมันกลิ่นทุเรียนเนาะมันก็แรงด้วยเอาไปกินในห้องเงี้ยมันก็แบบติดตามเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่ปลาหมึกก็แรงไหมอะแต่ก็นั่นแหละค่ะเข้าใจนางสองก็คือนางกลัวว่าไอ้นางกลัวคนอื่นอ่ะเขาจะคิดเหมือนที่มันออกข่าวค่ะว่าเออมันมีกลิ่นแบบนี้ออกมานะแก๊สรั่วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สงสารตัวเองสงสาร ทุกคนเชื่อไหมช่อต้องเอากล่องทุเรียนนั่นนะคะไปนั่งกินอะตรงตีนเขา <laughs> แล้วสภาพทุกคนคิดดูนะคะเพิ่งเลิกงานมาเนาะก็ไปนั่งกิน แล้วก็มองคนไอเขามองผ่านคือกลิ่นนี่ ถ้านั่งข้างนอกกลิ่นมันจะแบบไปเร็วมากเลยนะคะ คือคนที่เขามาเดินออกกำลังกายตอนเย็นใช่ไหมคะมันก็จะแบบมองอะ <laughs> ช่อก็ไม่สนใจช่อก็นั่งกินดูดนั่งกินของช่อตรงนั้นแหละค่ะพอหมดปุ๊บช่อก็เอาทิ้งตรงนั้นเลย ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะเอาทิ้งก็แพ็คใส่ถุง3ชั้นเหมือนเดิมนะคะ ก็ล้างเอากระดาษเปียกอะค่ะเช็ดมือเช็ดปากก่อนที่จะขึ้นบ้าน แฟนก็ถามว่าไปกินทุเรียนมาเหรอ <laughs> คือกลิ่นมันยังอยู่ไงคะช่อบอกว่าใช่นางก็บอกว่ากลิ่นยังตามเธอมานะอะไรอย่างเงี้ยเออช่อก็เข้าใจทุกคนใครบ้านไหนเป็นอย่างนี้บ้างคะอยากกินเนาะมันเป็นของอร่อยบ้านเราอะแล้วจะให้เรา คือเราไม่ได้กินทุกวันนะคะบางทีนะชอบไปแล้วไม่ได้ไปเจอจังหวะที่ว่าเขาเอาลงพอดีทุกคน ไม่เคยได้กินทุเรียนเลยนะคะ อยากด้วยความอยากมากสุดก็คือไปซื้อทุเรียนที่เขาแช่แข็งมาแล้วปอกออกมาคือเละหมดเลยค่ะทุกคนวันนะเมื่อวานอะไปเจอมาโอ้ใจฟูมากเลย310คนฉันก็สู้ตายค่ะ <laughs> ขอให้ได้กินของแซ่บปีละกล่องปีละสามก้อนก็พอเขาเรียก3ก้อนหรือ3ภูคะ3เม็ดนั่นแหละอ่ะเรียก3เม็ดละกัน ปีละ3เม็ดก็ยังดีนะทุกคนฉันได้กินของแซ่บแล้วฉันมีแฮง <laughs> วันนี้สู้ตายค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีนัดกับวันนี้วันอะไรอ่ะ วันนี้วันพุธนะคะ มีนัดทานข้าวกับเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ แล้วก็คนที่เคยทำงานที่โรงแรมนี้มาก่อนแล้วโดนสแกนดิสาขาอื่นนะคะ เรียกตัวไปก็คือได้ประจำอยู่ที่อื่นนะคะ เราก็นัดคุยกันนะคะ ช่อก็ส่งข้อความไปบอกพี่คนไทยอีกคนนึงที่ว่าเอาช่อมาฝากงานที่นี่นะคะ บอกว่าเดี๋ยววันนี้วันพุธที่ 29 นะ เราจะมีนัดทานข้าวกัน ก็อยากให้มานางบอกว่า พี่ออกแล้วเขายังอยากจะเจออีกเหรอบอก พี่คนเราอ่ะมันเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะถึงจะออกไปแล้วอ่ะทำงานมาเป็น10 ปีอยู่ด้วยกันอ่ะ มันก็คือเพื่อนนางก็เลยบอกโอเคมานะคะ วันนี้ก็แต้มเขาเรียกอะไรนะคะ ลงรองพื้นมานะคะ ไอ้ที่น้อยๆก็ไม่ค่อยเห็นนะทุกคน แต่ก็ยังเห็น ด้วยความที่เราต้องไปเจอกับคนที่เราไม่รู้จักด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้ก็จะไปทานข้าวที่ร้านโดยโดยนะคะ ก็มันก็ใกล้กับ บ้านช่อนะคะ นั่งรถไฟฟ้าไปแค่2ป้ายก็ถึงบ้านช่อนะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตวิ่งทำงานก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ ไปแล้ว